ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ครูชื่อครูรัตติการสันทัดนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เรานะคะมีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ไปแล้ว แต่วันนี้นะคะเด็กๆจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงที่สิบสามแล้ว เราจะมาพูดถึงเรื่องวงจรปิดและก็วงจรเปิด เด็กๆนะคะก็จะได้ทำการศึกษาว่าวงจรปิดคืออะไร และวงจรเปิดคืออะไร การทำงานของวงจรปิดและวงจรเปิดนะคะ มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปศึกษานะคะ เกี่ยวกับวงจรปิดและวงจรเปิดแต่ก่อนที่เราจะไปศึกษาเด็กๆจำได้ไหมเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนในห้องเรียนไป เราเรียนเรื่องนะคะ การคำนวณกฎของโอห์ม ซึ่งเด็กๆนะคะ ลืมหรือยังนะคะ ว่ากฎของโอห์มเขามีวิธีการคำนวณอย่างไร ถ้าเด็กๆคนไหนลืมแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับการทำงานนะคะ แล้วก็การคำนวณของกฎของโอห์มให้เด็กๆฟังกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะ ว่าจริงๆแล้วกฎของโอห์มนะคะ คืออะไร เราทบทวนจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ ค่ะ สำหรับกฎของโอห์มนะ เด็กๆจำได้ไหมที่ครูบอกว่าให้จำเป็นรูปสามเหลี่ยม โดยการวาดนะคะ โดยข้างบนเป็น V แล้วก็ด้านข้างสองข้างเป็น R ถูกไหมลูกนะคะ V คืออะไรนะคะ V คือค่าความต่างอะไรนั่นเอง ความต่างศักย์นะคะ มีหน่วยเป็นโวลต์ ส่วน I คือค่ากระแสไฟฟ้า มีหน่วยเป็นแอมแปร์ ส่วน R คือความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์ม ทีนี้เด็กๆจำได้ไหม ครูบอกว่าครูมีสูตรลัดนะคะ ในการหา ถ้าเด็กๆต้องการหาค่า V นะคะ ก็ให้เด็กๆเอานิ้วเนี่ยปิดไว้ที่ค่า V เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ I กับ R นะคะ ถ้ามันอยู่ติดกันโดยเส้นตรงนะคะ เราก็จะเอามาคูณกันได้เลยนะคะ มันก็จะได้มาเป็นสูตรนะคะ V เท่ากับ ไอ อาร์ นั่นเอง แต่ถ้าเด็กๆต้องการหาค่า I เราก็เอานิ้วปิดค่า I ไว้ถูกไหมนะคะ เสร็จแล้วมันจะเหลือ V นะคะ แล้วก็ ส่วนของมันนะคะ ก็จะใช้การหารนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรในการหาค่า I ก็จะได้เท่ากับนะคะ I เท่ากับ V ส่วน R นะคะ ส่วนเราจะหาค่า R เราก็ปิดเอาไว้ที่ตัวอะไรนั่นเองเด็กๆ ปิดไว้ที่ตัว R ถูกไหม พอเราปิดไว้ที่ตัว R นะคะ มันก็จะเหลือ V กับ I ถูกไหมลูก ทีนี้ถ้าเป็นเส้นแนวนอน ครูบอกแล้วใช้การหาร แต่ถ้าเป็นเส้นแนวตรง เราจะใช้วิธีการคูณ เพราะฉะนั้นการหาค่า R นะคะ ก็จะได้เท่ากับ R เท่ากับ V ส่วน I นั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ครูว่าเด็กๆทำได้แน่นอนอยู่แล้ว ถูกไหม คำนวณได้อยู่แล้ว แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนในส่วนของวงจรปิดและวงจรเปิดกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนนะ ครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ ศึกษาวิดีทัศน์วงจรปิดและวงจรเปิดนะคะ ว่าวงจรปิดและวงจรเปิดเขามีการทำงานกันอย่างไร เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาจดเป็นเลคเชอร์ได้เลยนะคะ ว่าวงจรปิดและวงจรเปิดคืออะไรค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วน้องๆได้เรียนเรื่องที่สนุกมากๆไป เรื่องนั้นคืออะไรเอ่ย นึกออกหรือเปล่าครับ ถ้านึกไม่ออกก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับ วันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เนื้อหาเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะครับ นั่นคือเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่าย ซึ่งเราสามารถแบ่งได้เป็นวงจรไฟฟ้าเปิดและวงจรไฟฟ้าปิด วงจรไฟฟ้าทั้งสองแบบจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ จากความรู้ครั้งที่แล้วทำให้ผมสามารถต่อวงจรไฟฟ้าได้อย่างง่ายได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับทำได้หรือเปล่า ในวันนี้ผมก็มาขอให้ด็อกเตอร์อธิบายเรื่องวงจรไฟฟ้าเช่นเคย เพราะตอนที่ผมกลับไปลองทำเองนั้นน่ะผมพบปัญหาว่าต้องทำยังไงจึงจะสามารถบังคับให้หลอดไฟในวงจรไฟฟ้าดับและสว่างได้ ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์อยู่หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วอ้าวว่ายังไงมีอะไรหรือเปล่า
คือผมได้ลองกลับไปต่อวงจรไฟฟ้าเองที่บ้านนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะควบคุมการเปิดปิดของกระแสไฟในวงจรได้ โดยที่ไม่ต้องคอยดึงสายไฟออกตลอดเวลา
อ๋อนั่นน่ะไม่ยากเลยนะเจมส์เดี๋ยวดอกเตอร์จะบอกให้เองว่าต้องทำยังไง
ครับ
จากที่ดอกเตอร์ได้เคยอธิบายให้เจมส์ฟังไปแล้วว่าวงจรไฟฟ้าจะสมบูรณ์และมีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนได้นั้นจะต้องประกอบด้วยแหล่งจ่ายไฟสายไฟและโหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งในที่นี้ก็คือหลอดไฟยังจำได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
และเมื่อเรานำถ่านไฟฉายสายไฟและหลอดไฟมาต่อกันแล้วหลอดไฟสว่างก็แสดงว่าวงจรไฟฟ้านั้นครบวงจรแบบนี้เรียกว่าวงจรไฟฟ้าปิด แต่ถ้าต่อแล้วไม่ครบวงจรหลอดไฟไม่สว่างเรียกว่าวงจรไฟฟ้าเปิด วงจรไฟฟ้าปิดคือวงจรที่กระแสไฟฟ้าไหลได้ครบวงจรทำให้โหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่ออยู่ในวงจรนั้นๆสามารถทำงานได้ วงจรเปิดคือวงจรที่กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลได้ครบวงจรซึ่งเป็นผลทำให้โหลดที่ต่ออยู่ในวงจรไม่สามารถจ่ายพลังงานออกมาได้
ช่ว นี้ชี้แนะ
สาเหตุของวงจรไฟฟ้าเปิดอาจเกิดจากสายหลุด สายขาด ปลั๊กเสียบไม่แน่น สวิตช์ไม่ต่อวงจรไฟฟ้า หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด เป็นต้น ในกรณีปัญหาของเจมส์ก็คือ วงจรไฟฟ้าที่เจมส์ต่อจะอยู่ในลักษณะวงจรไฟฟ้าปิดอยู่ตลอดเวลา การที่จะทำให้วงจรไฟฟ้าเปิดหรือปิดตามใจเรานั้นไม่ยากหรอกนะเจมส์แต่ก่อนจะไปเรียนรู้ว่าต้องทำยังไง มาพักทำกิจกรรมก่อนดีไหม
ดีครับ
น้องๆกดที่ปุ่มกิจกรรมแล้วไปช่วยเจมส์ทำกิจกรรมกันครับ อ้าวกลับมาเรียนกันต่อ การที่จะทำให้วงจรไฟฟ้าของเจมส์ถูกควบคุมได้ตามความต้องการ คือ อยู่ในสภาพเปิดหรือปิดได้นั้นทำไม่ยากเลยนะ เพียงแค่เราใช้สวิตช์เข้าไปในวงจรแบบนี้ เมื่อสวิตช์ปิดลง วงจรไฟฟ้าปิด หลอดไฟจะสว่าง เมื่อสวิตช์เปิด วงจรไฟฟ้าเปิด หลอดไฟจะดับ
โอ้โห ดีจังเลยนะครับ แค่ใส่สวิตช์เข้าไปในวงจรไฟฟ้าก็สามารถควบคุมการเปิดและปิดของวงจรได้แล้ว
ใช่แล้วล่ะเจมส์เพราะว่าสวิตช์เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อหรือตัดการไหลของกระแสไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อเราใส่สวิตช์เข้าไปในวงจรไฟฟ้า ก็จะทำให้วงจรไฟฟ้าอยู่ในสภาพเปิดหรือปิดได้ตามต้องการ เป็นยังไงบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ยากเลย
เอาอย่างนี้ เรามาลองทดสอบกันให้เห็นชัดๆกันไปเลย ว่าการเปิดปิดสวิตช์ไฟนั้นทำให้เกิดผลยังไงกับกิจกรรมนี้ สิ่งที่เราต้องใช้คือ หนึ่ง หลอดไฟ สอง สายไฟ สาม ถ่านไฟฉาย สี่ สวิตช์ เมื่อมีอุปกรณ์ครบแล้วเราก็ลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากร่างแบบวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยใช้สัญลักษณ์ที่เราได้เรียนรู้ไป เพื่อจะได้รู้ว่าควรต่อวงจรยังไง เวลาทำจริงจะได้ไม่สับสน โดยในภาพร่างวงจรไฟฟ้าต้องมีแหล่งจ่ายไฟ สายไฟ สวิตช์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งก็คือหลอดไฟนั่นเอง จากนั้นลงมือต่อวงจร นำสายไฟมายาวพอประมาณ สาม เส้น นำปลายด้านหนึ่งของเส้นที่หนึ่งต่อเข้ากับด้านหนึ่งของสวิตช์ และนำปลายอีกด้านต่อเข้ากับขั้วบวกของถ่านไฟฉาย จากนั้นเอาปลายด้านหนึ่งของสายไฟเส้นที่สองต่อกับสวิตช์ แล้วเอาปลายที่เหลือต่อกับขาข้างหนึ่งของหลอดไฟ สุดท้ายนำเส้นที่สามต่อเข้ากับถ่านไฟฉายขั้วลบและขาที่เหลือของหลอดไฟ เมื่อต่อเสร็จก็ลองเปิดปิดสวิตช์แล้วสังเกตผล
ผมสังเกตเห็นว่ากดสวิตช์หนึ่งครั้งหลอดไฟจะสว่าง เมื่อกดสวิตช์อีกครั้งหลอดไฟจะดับลงครับ
ไหนเจมส์ลองสรุปผลการทดลองให้ด็อกเตอร์ฟังหน่อยได้ไหม
จากการทดลองสรุปว่าวงจรไฟฟ้าปิดทำให้วงจรสมบูรณ์กระแสไฟฟ้าไหลเวียนหลอดไฟจึงติดวงจรไฟฟ้าเปิดทำให้วงจรไม่สมบูรณ์กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลเวียนได้หลอดไฟจึงดับครับ
เป็นยังไงทีนี้คงกลับบ้านไปทำเองได้แล้วสินะ
ครับขอบคุณมากครับด็อกเตอร์ถ้าอย่างนั้นผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
น้องๆครับเรามาสรุปเนื้อหากันอีกสักครั้งนะครับ วงจรไฟฟ้าปิดคือวงจรที่กระแสไฟฟ้าไหลได้ครบวงจรทำให้โหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่ออยู่ในวงจรนั้นๆทำงาน วงจรไฟฟ้าเปิดคือวงจรที่กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลได้ครบวงจรซึ่งเป็นผลทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่ออยู่ในวงจรไม่สามารถจ่ายพลังงานออกมาได้ สาเหตุของวงจรเปิดอาจเกิดจากสายหลุดสายขาดสายหลวมสวิตช์ไม่ต่อวงจรหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดเป็นต้นเอาล่ะครับเรามาทดสอบความรู้กันหน่อยดีกว่ากับแบบฝึกหัดใช้เดี่ยว
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเป็นอย่างไร ออกจากขั้วลบไปยังขั้วบวก ออกจากขั้วบวกไปยังขั้วลบ ไหลไปในทิศทางเดียวกัน ออกจากขั้วบวกและขั้วลบสลับกัน ใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับวงจรไฟฟ้าลูกฟุตบอลตุ๊กตาพูดได้หุ่นยนต์ที่เดินได้เครื่องบินบังคับวิทยุ ไอคืออุปกรณ์ควบคุมการไหลเวียนของกระแสไฟฟ้าสวิตช์สายไฟหลอดไฟแบตเตอรี่ ใดไม่เกี่ยวข้องกับวงจรไฟฟ้าเปิดสายไฟขาดสายไฟหลุดสายไฟหลวมไฟฟ้าลัดวงจร นำถ่านไฟฉายสายไฟหลอดไฟฟ้าสวิตช์มาต่อกันแล้วหลอดไฟสว่างจากข้อความดังกล่าวสรุปได้ว่าอย่างไร การต่อครั้งนี้ถูกต้อง ถ่านไฟฉายมีกำลังไฟฟ้าอยู่มีกระแสไฟฟ้าผ่านหลอดไฟฟ้ามีตัวนำไฟฟ้าอยู่ในหลอดไฟฟ้า การไหลของกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบ สวนทางกับการไหลของอิเล็กตรอนซึ่งไหลจากขั้วลบไปยังขั้วบวก ตุ๊กตาพูดได้ หุ่นยนต์ที่เดินได้ และเครื่องบินบังคับวิทยุมีส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้า ซึ่งจะทำงานเมื่อวงจรปิดและมีกระแสไหลในวงจร ส่วนลูกฟุตบอลไม่มีวงจรไฟฟ้าเป็นส่วนประกอบ สวิตช์เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดของวงจรไฟฟ้า ขณะที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจร กระแสไฟฟ้ายังสามารถไหลเวียนอยู่ในวงจรได้ จึงเป็นวงจรไฟฟ้าปิด แต่การที่สายไฟขาด หลุด หรือหลวม เป็นสาเหตุทำให้วงจรไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้วงจรไฟฟ้าเปิด เมื่อนำถ่านไฟฉาย สายไฟ หลอดไฟฟ้า สวิตช์มาต่อกันแล้วหลอดไฟสว่าง คำกล่าวนี้แสดงถึงภาวะวงจรไฟฟ้าที่ครบสมบูรณ์ เมื่อวงจรไฟฟ้าสมบูรณ์ กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านทุกส่วนประกอบในวงจร ทำให้หลอดไฟได้รับกระแสไฟจึงสว่าง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สนุกใช่ไหม เอาไว้มาเจอกันคราวหน้ากับเรื่องราวของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากที่เราชมวิดีทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เด็กๆ เดี๋ยวครูนะคะก็จะสรุปความรู้นะคะ เกี่ยวกับวงจรเปิดและวงจรปิดให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆอาจจะจดเลคเชอร์ไปด้วยก็ได้นะลูก สำหรับวงจรเปิดและวงจรปิดนะคะ มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้าเด็กๆจำได้ไหมในการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ มันก็จะต้องประกอบไปด้วยสามตัวถูกไหมคะอันดับแรกเลยคือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งในที่นี้จากรูปก็คือถ่านไฟฉายนั่นเอง สอง คือตัวนำไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าก็คือสายไฟถูกไหมคะ และสามนะคะก็คือโหลดหรือที่เราเรียกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าในที่นี้ก็คือหลอดไฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะในการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีการถ่ายเทประจุนะลูก จากขั้วบวกกระแสไฟฟ้านะคะ มันจะไหลจากขั้วบวกไหลไปยังขั้วลบ ซึ่งขั้วบวกของถ่านไฟฉายก็คืออีตรงจุกที่มันยื่นออกมาถูกไหมลูก ส่วนขั้วลบก็คือตรงอ่าตรงก้นของถ่านไฟฉายนั่นเองนะคะ ซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีการไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบอยู่แล้ว แต่อิเล็กตรอนของไฟฟ้ามันจะมีทิศทางตรงกันข้ามนะคะ อิเล็กตรอนมันจะไหลจากขั้วลบไปยังขั้วบวกนะลูกนะคะ ให้จำไว้ให้ดีนะ กระแสไฟฟ้าไหลไปจากบวกนะคะ ไปหาลบเพื่อมีการถ่ายเทประจุกันนะคะ แต่อิเล็กตรอนจะไหลจากลบไปบวกนะคะ ซึ่งในการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะต้องอาศัยสามอย่าง ก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ สายไฟ แล้วก็โหลดหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเอง เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะในการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีสองแบบก็คือวงจรปิดแล้วก็วงจรเปิดนั่นเองนะคะ ซึ่งวงจรปิดกับวงจรเปิดจากที่เราดูวิดีทัศน์เนี่ยเราก็เห็นข้อถึงความแตกต่างละว่าจริงๆวงจรปิดคืออะไรและวงจรเปิดคืออะไรนะคะ เดี๋ยวครูก็จะสรุปให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวงจรปิดและวงจรเปิดคืออะไรค่ะ ค่ะ ที่เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าการต่อวงจรไฟฟ้านะ มันก็จะมีการต่อแบบวงจรเปิดกับวงจรปิดนะคะ วงจรไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องอาศัยนะคะ เส้นทางที่ทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลผ่านให้ครบรอบของมันนั่นเอง จากขั้วบวกไหลไปยังขั้วอะไรคะ เด็กๆขั้วลบจำได้ใช่ไหม ทีนี้การต่อวงจรนะคะ มันก็จะมีสองแบบ คือวงจรปิดกับวงจรเปิด เด็กๆเนี่ยจะชอบมักจะจำสับสนว่า เอ้ย เราเปิดไฟเนี่ยแล้วไฟมันติดเนี่ย แสดงว่ามันเป็นวงจรเปิด แต่จริงๆมันไม่ใช่นะลูกนะคะ ถ้าไฟฟ้าติดเราจะหมายถึงวงจรปิด แต่ถ้าหนูต่อแล้วไฟฟ้าหนูมันไม่ติด อันนั้นแหละคือวงจรเปิดนะคะ เพราะว่าวงจรปิดเนี่ยจะหมายถึงวงจรที่มีการไหลของกระแสไฟฟ้าจากขั้วบวกไปขั้วลบเนี่ยนะคะ ผ่านจากขดลวดนะคะ ไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็กลับเข้าสู่ขั้วของแหล่งจ่ายไฟฟ้าเนี่ย พูดง่ายๆคือมันไหลครบวงจรของมันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าวงจรเปิดเนี่ยก็คือวงจรไฟฟ้าที่มันขาดออกจากกัน อาจจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ กระแสไฟฟ้ามันก็ไหลผ่านไปไม่ได้นั่นเอง พอมันไหลผ่านไปไม่ได้ก็เลยทำให้อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้ พอมันทำงานไม่ได้เนี่ยนะคะ ไฟฟ้านะคะ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือตัวโหลด โหลดคือเครื่องใช้ไฟฟ้านะลูก มันก็ไม่สามารถทำงานได้ เช่นเด็กๆอาจจะบอกว่า อุ๊ย ครูมิวที่บ้านหนู หนูเปิดไฟแล้วไฟมันไม่ติด อ้าว แสดงว่าไฟไม่ติด อันเนี้ยเป็นวงจรเปิดละนะคะ อาจจะหมายถึง เฮ้ย หลอดไฟของเรามันมีปัญหาหรือเปล่า หรือสายไฟของเรามันมีปัญหาหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้เกิดไฟเนี่ยมันไม่ติดนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะ ถ้าเกิดบอกว่าวงจรปิดดูจากรูป วงจรปิดก็คือวงจรที่กระแสไฟฟ้าถูกไหมลูก มันไหลผ่านครบวงจรของมันเลย ก็เลยทำให้โหลด โหลดก็คือครูบอกแล้วว่าคือเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มันเกิดการทำงานขึ้นมาได้ ซึ่งจากรูปนะเด็กๆเห็นไหมเรามีถ่านไฟฉายซึ่งจะเป็นขั้วบวกและขั้วอะไรนั่นเองขั้วลบแล้วก็มีการต่อเชื่อมกับสายไฟแล้วก็ไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือหลอดไฟ เราสังเกตเห็นนะคะ คือตัวของสายไฟเนี่ยนะคะหรือตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมีการต่อไปที่ขั้วบวกและขั้วลบชัดเจนและต่อเชื่อมกับหลอดไฟชัดเจนซึ่งอันเนี้ยนะคะมันก็เกิดการถ่ายเทนะคะ จากขั้วบวกไปขั้วลบและมีการถ่ายเทจากอิเล็กตรอนนะคะจากขั้วลบไปขั้วบวกก็เลยทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลครบวงจร พอกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรนะคะไอหลอดไฟของเด็กๆเนี่ยมันก็เลยติดขึ้นมานั่นเองเด็กๆจำกิจกรรมการทดลองตอนแรกๆได้ไหมที่ครูให้เด็กๆต่อหลอดไฟ ถ้าต่อติดเนี่ยแสดงว่ามันไหลครบวงจรแต่ถ้ามันเกิดการต่อแล้ว แล้วหลอดไฟเด็กๆมันไม่ติดเนี่ยแหละนะคะเราจะเรียกว่าวงจรไฟฟ้าแบบเปิด วงจรไฟฟ้าแบบเปิดเด็กๆดูจากรูปเห็นไหมมันไปที่ขั้วบวกและขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะก็คือตัวฐาน แล้วก็มาเชื่อมที่หลอด นะคะก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่หนูเห็นสายของมันไหมลูกสายทางฝั่งขวามือของหนูเนี่ยนะคะมันไม่ได้เชื่อมติดกับตัวหลอดนะคะพอมันไม่เชื่อมติดกับตัวหลอดเนี่ยแสดงว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถนะคะไหลผ่านได้ครบวงจร พอมันไหลไม่ได้ครบวงจรเนี่ยนะคะก็เป็นผลทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่ออยู่เนี่ย มันไม่สามารถจ่ายพลังงานออกมาได้ พอมันจ่ายพลังงานออกมาไม่ได้หลอดไฟของเด็กๆก็เลยไม่ติดนั่นเองนะคะ ซึ่งการเกิดนะคะวงจรไฟฟ้าแบบเปิดเนี่ยมันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากเลยเด็กๆนะคะเช่นบางบ้านเนี่ยเอ้ยทำไมเราเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วมันไม่ทำงาน พอไม่ทำงานเนี่ยเด็กๆต้องมาเช็คละ ว่าเฮ้ยสายของมันเนี่ยที่ต่อกันเนี่ยมันเกิดการหลุดหรือเปล่า หรือสายของมันมีการขาดหรือเปล่า สายหลวมไหมสวิตช์มันไม่ต่อเข้ากับวงจรหรือเปล่าหรือว่าถ้าทุกอย่างสายดีละสายไม่หลวมไม่ขาดแสดงว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเกิดการชำรุดนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือวงจรไฟฟ้าแบบเปิดนะลูก ค่ะเราก็รู้ไปแล้วเนาะเด็กๆสำหรับวงจรไฟฟ้าแบบเปิดและแบบปิดนะให้จำง่ายๆเธอแบบเปิดนะคะไฟ ไม่ติด แต่ถ้าเป็นแบบปิดไฟจะติดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปศึกษานะคะ แบบฝึกหัดทดสอบความรู้ที่เราเรียนกัน โดยครูมีรูปให้เด็กๆดูนะ แล้วเด็กๆช่วยครูตอบทีว่ามันคือวงจรแบบเปิดหรือแบบปิดค่ะ อ่าเด็กๆเห็นภาพแรกไหม ภาพแรกเป็นตัวนี้มีสวิตช์นะคะ มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็คือถ่านไฟฉายนั่นเองนะคะ อันนี้ใช้ถ่านไฟฉายสองก้อน ที่เราเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะ โหลดก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าเห็นไหม แล้วก็คือตัวนำก็คือสายไฟ เด็กๆนะคะ เห็นไหมจากรูป อันเนี้ยเป็นวงจรเปิดหรือวงจรปิดนะคะ ถ้าเด็กๆคิดว่ามันเป็นวงจรเปิดนะคะ หรือวงจรปิดคิดคำตอบไว้ในใจ เดี๋ยวครูให้เวลานะคะ สอง วินาทีในการตัดสินใจซิว่าจากภาพเนี่ยมันเป็นวงจรเปิดหรือวงจรปิด ดูให้ดีนะ ครูใส่สวิตช์เข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ จากภาพเนี้ยนะคะ ถ้าเด็กๆบอกว่ามันเป็นวงจรเปิด เก็บคำตอบไว้ในใจ แต่ถ้าบอกว่าเป็นวงจรปิดก็เก็บไว้ในใจ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันนะคะอ่าตอนนี้ครูก็จะเฉลยแล้วนะ จากภาพอันนี้นะคะ หนูดูที่ตัวสวิตช์มันมีครบวงจรของมันก็จริง แต่สวิตช์เนี่ยมันดีดขึ้น แสดงว่ามันดีดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ต่อเชื่อมกับตัวนำ พอมันไม่ได้ต่อเชื่อมกับตัวนำ แสดงว่ากระแสไฟฟ้ามันไหลผ่านไม่ได้ พอกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ ก็ทำให้โหลดหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานไม่ได้ มันจึงเป็นการต่อวงจรแบบเปิดนั่นเอง ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะลูก ใครตอบผิดไม่เป็นไร ไปชมภาพที่สองค่ะ ค่ะ เด็กๆภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นการต่อวงจรแบบเปิดหรือแบบปิดคะ อ่า ลองคิดคำตอบของตัวเองไว้ในใจสิ มีนะคะ อันนี้เราใช้เป็นถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะ ไม่ใช่แบตเตอรี่ละ มีจากขั้วบวกมาขั้วลบ แล้วต่อเข้าที่โหลดหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือหลอดไฟของเรานั่นเองนะคะ เราดูซิว่า เฮ้ย มันไหลครบวงจรไหม เด็กๆบอกว่าครูมิวดูจากภาพก็รู้แล้ว มันมีภาพขีดๆขึ้นมาแสดงว่าไฟสว่าง เด็กๆไม่ต้องไปดูตรงขีดๆก็ได้ลูก ให้ดูตรงสาย ว่าสายของครูเนี่ยมันต่อครบวงจรไหมนะคะ ถ้ามันครบวงจร มันควรจะเป็นปิด หรือมันควรจะเป็นเปิดดีนะคะ เด็กๆคิดคำตอบของเด็กๆไว้ในใจเลย เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ จากภาพนี้นะ ถ้าใครตอบนะคะว่าเป็นวงจรแบบเปิดนะคะ หรือใครตอบเป็นวงจรแบบปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเหตุผลกันว่ามันเป็นเพราะว่าอะไร ถ้าเราดูจากภาพมันมีการต่อนะคะ จากขั้วบวกมาขั้วลบนะคะ ต่อเข้ากับ ตัวนำไฟฟ้าก็คือสายไฟ แล้วก็เข้าไปที่หลอดไฟเลยนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยมันจะเชื่อมกันหมดเลย พอมันเชื่อมกันหมดนะคะ ไม่ได้มีวงจรตัวใดขาดนะคะ หรือไม่ได้เชื่อมเหมือนไอ้ภาพแรกที่สวิตช์มันดีดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจากอันเนี้ยก็เลยทำให้เราสรุปได้ว่ามันเป็นการต่อวงจรแบบปิดนั่นเองนะคะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร พอกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรจึงทำให้หลอดไฟของเรานะคะ มันสว่างขึ้นมานั่นเอง ข้อนี้ใครตอบถูกแล้วบ้างเอ่ย ถ้าใครตอบถูกเก่งมากเลย แต่ถ้าใครตอบผิดยังไม่เป็นไรนะลูก ยังเหลืออีกหนึ่งภาพนะคะ สู้ๆนะ ครูเอาใจช่วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาพที่สามกันเลยค่ะ ค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ อันนี้หลอดไฟอันใหญ่มากเลย จากบวกมาลบเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีตัวฐานเนาะ ไม่มีตัวฐานของหลอดไฟนะคะ เด็กๆคิดว่ามันเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบไหนคะ เปิดหรือปิดนะคะ ทีนี้ถ่านไฟฉายเด็กๆจำได้ไหม ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะคะ ให้ความต่างศักย์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ถูกไหมคะ ส่วนไอ้หลอดไฟอันเนี้ยหลอดไฟกลมๆ ถูกไหมคะ หลอดไฟเนี่ย มันก็จะมีจำนวนนะคะ ที่ว่าเราใช้กี่โวลต์กี่โวลต์ ถ้าเกิดกระแสไฟฟ้านะคะ มันไหลมาไม่พอดีกับมันนะคะ หลอดไฟมันก็ไม่ติดเหมือนกันนะนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูด้วยนะคะ อันนี้นะคะเด็กๆคิดว่ามันไหลครบวงจรไหม ถ้าเกิดไหลครบวงจรมันคือปิดหรือมันเปิดนะคะ อ่ะคิดคำตอบไว้ในใจนะ เดี๋ยวเราไปชมเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับเฉลยนะคะ จากภาพนี้เป็นการต่อวงจรแบบปิดค่ะ ทำไมถึงปิดถูกไหม เพราะกระแสไฟฟ้ามันไหลครบวงจรไงลูกนะคะ มันมาจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนั่นเอง แล้วก็ส่งไปที่หลอดไฟนะคะ แล้วก็จะมีอิเล็กตรอนออกมานะคะ ไหลไปที่ตัวถ่านไฟฉายอีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวงจรเปิดนะคะหรือวงจรปิดเด็กๆก็พอจะทราบละนะคะว่า เอ้ย วงจรเปิดและวงจรปิดคืออะไร ประเด็นหลักเลยครูให้จำไว้ว่า ถ้าเป็นวงจรเปิดนะคะ มันก็คือจะ อ่า ไม่มีนะคะ กระแสไฟฟ้าไหลครบนั่นเอง แต่ถ้าปิดไหลครบไฟฟ้าใช้ได้นั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ก็ได้จบไปแล้วครูหวังว่านะคะ เด็กๆจะนำความรู้ที่ได้นะ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ